Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ท่านอุบาดะห์ บอกว่า ซามิอะตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูล ฉันได้ยินท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดว่า อินนะอัวละมาคอละกัลลอฮุอัลกอลัม สิ่งแรกที่อัลลอฮ์ทรงสร้างก่อนเพื่อนก็คือ กอลัม กอลัมนี่ก็คือ เป็นปากกาบันทึก แต่ปากกาที่อัลลอฮ์สร้างนั้นเนี่ยเราไม่บังอาจที่จะล่วงรู้ได้ว่าขนาดไหนเป็นยังไงแต่ให้รู้ว่าเป็นสิ่งจดบันทึก ฟะกอละละหู อัลลอฮ์ก็สั่ง กับ ปากกาอันนั้น อุกตุบ เอาเจ้าบันทึกไป ฟะกอละแล้วปากกานั้นก็ถามอัลลอฮ์ว่า รับบิว่ามาซาอักตุบูโอ้ผู้อภิบาลของฉัน จะให้ฉันบันทึกอะไรเล่า นี่พี่น้องให้รู้ว่านี่คืออำนาจของอัลลอฮ์ไง อัลลอฮ์ต้องการทำอย่างนี้ และ ลายุสอาลูอัมมายัฟอาลูวะฮุมยุสอาลูน สิ่งที่อัลลอฮ์ทำเนี่ยทุกคนไม่มีสิทธิ์ไปถามแม้ทำไมอัลลอฮ์ต้องทำอย่างนี้สั่งปากกาแล้วก็สั่งให้ปากกาบันทึกปากกาย้อนมาถามอัลลอฮ์จะบันทึกอะไร เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปถาม วะฮุมยุสอาลูนแต่พวกท่านทำอะไรไปอัลลอฮ์จะสอบสวนให้หมดนั่นแหละ แต่ทำไมอ่ะ เพราะอัลลอฮ์ยุติธรรม ที่อัลลอฮ์ทำอะไรอ่ะไม่มีใครมีสิทธิ์ไปถามได้เพราะอัลลอฮ์ไม่ได้เอาของใครมาทำอินนัลลอฮะอะลากุลิชัยอินกอดีรอัลลอฮ์มีอำนาจเหนือทุกสิ่งทุกอย่างอัลลอฮ์ทรงทำตามพระประสงค์ของพระองค์ อิซาอารอดะชัยอันอายะกูละละฮูกุนฟะยะกูน เมื่ออัลลอฮ์ประสงค์จะให้สิ่งใดเป็นขึ้นมาสิ่งนั้นก็เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์ แต่พวกท่านทำอะไรนั้นอัลลอฮ์จะสอบให้หมดเพราะทุกคนเนี่ยเอาของอัลลอฮ์มาทำทั้งนั้นแหละ เอาผู้หญิงมาเป็นภรรยาเรานั่นบ่าวอัลลอฮ์ เอาผู้ชายมาเป็นสามีเรานั่นบ่าวอัลลอฮ์ เอาทรัพย์มาปกครองนั่นทรัพย์ของอัลลอฮ์ให้มา เอาลูกมาดูแลนั่นแหละลูกที่อัลลอฮ์ให้มาเพราะฉะนั้นสู่เจ้าทำอะไรอัลลอฮ์จะสอบสวนให้หมด วันเกียรมาทรัพย์เนี่ยได้มายังไง แล้วใช้จ่ายไปในทางไหนบริจาคหรือเปล่าออกซะกาตหรือเปล่าอัลลอฮ์จะสอบไปหมดละ เป็นอันว่าเรื่องของอัลลอฮ์ เราไม่มีหน้าที่จะไปสอบสวน แต่ว่าฟัง อัลลอฮ์สั่งกับปากกาว่าจงบันทึก ปากกาถามอัลลอฮ์ว่า มาซาอักตุบูโอ้ผู้อภิบาลของฉัน จะให้ฉันบันทึกอะไรเล่า ฟะกอละ อัลลอฮ์ก็ประกาศสิทธิ์ว่าอุกตุบมะกอดีรกุลชัย เจ้าบันทึกกำหนดความเป็นไปของทุกสิ่ง ฮัตตาตะกูมัสซา จนกระทั่งว่าโลกนี้จะอวสานเมื่อไหร่โอ้บันทึกหมดเลยงั้นเราเนี่ย จะอายุเท่าไหร่ และ จะ มีชีวิตอยู่ยังไงเป็นยังไงจะดีจะชั่วจะเลว บันทึกหมดเลย จนกระทั่งว่าความเป็นไปของโลกนี้ ใกล้อวสานจะเป็นยังไงและ วาระสุดท้ายจะอวสานเมื่อไหร่ ชักมีเรื่องยุ่งใจไหมอ๋อ ทุกสิ่งทุกอย่างอัลลอฮ์กำหนดหมดแล้วเหรอ อ้าว เมื่ออัลลอฮ์กำหนดหมดแล้วแล้วก็ งั้นเราจะเป็นยังไงจะดีจะชั่วก็กำหนดหมดแล้ว แล้วเราจะมีปัญหาอะไรล่ะเราจะมานั่ง อะไรมันก็เป็นไปตามอัลลอฮ์กำหนดเนี่ยตกลงที่ฉันไปทำดีก็อัลลอฮ์ให้ทำฉันไปทำชั่วก็อัลลอฮ์ให้ทำสิ เพราะฉะนั้น เรื่องนี้ขอได้โปรดเข้าใจให้ดีนะ การกำหนดการของอัลลอฮ์นี่ ให้รู้ด้วยว่า อัลลอฮ์ลงอัลกุรอานอย่างนี้ อัตตักดีรุฟิลลาฮิลมะห์ฟูซ การที่อัลลอฮ์ ให้บันทึกเอาไว้ ในลวฮ์มะห์ฟูซนั้น วะฮาซะตักดีรยุมกินุอายะตะกัยเราะกำหนดอันเนี้ย อัลลอฮ์เปลี่ยนแปลงได้ รู้ยังไงว่าอัลลอฮ์เปลี่ยนแปลงได้ กอลัลลอฮุตะอาลาอัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในซูเราะตุรออายะห์39ว่า ยัมฮุลลอฮุมายะชาอุวะยุสบิตุวะอินดะฮูอุมมุลกิตาบ อัลลอฮ์จะลบลวฮ์มะห์ฟูซที่บันทึกแล้วตามที่พระองค์ทรงประสงค์ และอัลลอฮ์จะบันทึกให้ใหม่ เพราะลวฮ์มะห์ฟูซเป็นของพระองค์ แล้ว ท่านรอซูลบอกว่าลายะรุดดุลกอดรอิลลัดดุอา ลวฮ์มะห์ฟูซที่อัลลอฮ์บันทึกไว้แล้วนั้นจะไม่เปลี่ยนแปลงเว้นไว้แต่การขอดุอาเท่านั้น ดังนั้น อินคอยรอนฟะคอยรอนใครตั้งใจเอาดีขออย่างดีเขาจะไม่ได้ชั่ว วะอินชารอนฟะชารอนใครตั้งใจเอาชั่ว คนนั้นจะไม่ได้ดี นี่แหละ ถ้าฉะนั้นทุกสิ่งบันทึกหมด แต่ว่าตั้งใจขอให้ดีแม้แต่ลวฮ์มะห์ฟูซบันทึกแล้วอัลลอฮ์ยังเปลี่ยนให้ อ้าว ดูประวัติของอิบนุอุมัรที่ ขอดุอากับอัลลอฮ์ อัลลอฮุมมะอินกุนตะกะตับตะนีชะกียันฟัมฮุนี โอ้อัลลอฮ์ ถ้าอัลลอฮ์บันทึกไว้แล้ว ว่าฉันเป็นคนชั่วเป็นคนเลวขออัลลอฮ์ลบให้ฉันเถอะวักตุบนีซะอีดะขออัลลอฮ์บันทึกว่าให้ฉันเนี่ย ได้เป็นคนดีอยู่ในความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไซนาอุมัรเอง ก็ขออย่างเงี้ย ตอนที่มาเดินตะวาฟหน้าบัยตุลลอฮ์ ก็ สำนึกว่า ตัวเองเนี่ยมีความผิดมาเยอะ เมื่อก่อนเนี่ยนะ วิงวอนบูชากับเจเวตขอกับเจเวตมา แล้วตอนที่นบีมาสอนว่า ท่านทั้งหลาย อย่าไปขอกับวัตถุเลยวัตถุนั้นไม่ใช่เจ้าหรอก เจ้าของเจ้าก็ คือผู้ที่สร้างเจ้าผู้ให้ชีวิตเจ้า ผู้ใดไม่ได้สร้างเจ้าคนนั้นไม่ใช่เจ้าของเจ้า ไซนามัดฟังไม่ออกเพราะดื่มด่ำมา วิงวอนขอกับวัตถุมาตลอดเวลานี่ คิดพยายาม จะฆ่ามุฮัมมัดให้ได้บังเอิญฆ่าไม่ได้ พอวันที่ ไซนาอุมัรเข้าใจศาสนาอัลลอฮ์ ไซนาอุมัรมาสำนึกผิดมาตะวาบัยตุลลอฮ์ขอดุอาและก็ร้องไห้ด้วย อัลลอฮุมมะอินกุนตะกะตับตะอะลัยยะชักวะตันเอาซัมบันฟัมฮูฮูโอ้อัลลอฮ์ ถ้าอัลลอฮ์บันทึกไว้แล้วโดยรวมมาพูดว่าฉันเป็นคนชั่วฉันเป็นคนเลวขออัลลอฮ์ลบให้ด้วยเถอะ วะญะอัลฮุซะอาดะตันวะมัฆฟิเราะห์ขออัลลอฮ์บันทึกให้ฉันใหม่เถอะว่าฉันเป็นคนดีของพระองค์ได้รับการอภัยโทษจากพระองค์นั่นไง เพราะฉะนั้นนบีบอกว่าลายารุดดุลกอดรอิลลัดดุอา ว่าลวฮ์มะฟูดที่บันทึกแล้วจะไม่เปลี่ยนแปลงเว้นแม้แต่การขอดุอาเมื่อเป็นเช่นนี้ พี่น้องฟังให้ดี กำหนดทั้งหมดอัลลอฮ์กำหนดไปเรียบร้อยแล้วแต่อัลลอฮ์จะกำหนดชีวิตเราเป็นยังไงจะดีหรือไม่ดีจะจนหรือจะรวยเราไม่รู้ แต่นั่นเป็นงานของอัลลอฮ์งานของเราก็คือ พยายามตั้งหน้าขอดุอาขอริสกีขอให้ได้รับความดีขอให้รับการอภัยโทษตั้งใจขอให้ดีแม้แต่ลวฮ์มาฟูดบันทึกแล้วอัลลอฮ์ก็จะเปลี่ยนแปลงให้ บรรดาซอฮาบะห์เวลาเขาขอริสกีนะ เขาขอไง อัลลอฮุมมะอินกานะริสกีฟิสซามาอิฟะอัซซินฮูโอ้อัลลอฮ์ ถ้าริสกีของฉันเนี่ยอยู่ในฟากฟ้าก็ขออัลลอฮ์ให้ลงมาเถอะ วะอินกานะฟิลอาร์ฎีฟะคริชถ้าอยู่ในดินก็ขออัลลอฮ์ให้ออกมา วะอินกานะฟิลบะฮริฟะอัตลิอฮุถ้าอยู่ในน้ำก็ขอให้ขึ้นมาเถอะ วะอินกานะบะอีดันฟะกริบถ้าริสกีฉันอยู่ไกลก็ขอให้เข้ามาใกล้ วะอินกานะกอรีบังฟะยะซิดถ้าอยู่ใกล้แล้วก็ขอให้ฉันได้ง่ายๆเถอะ วะอินกานะกอลีลัมฟะกะซิดถ้าริสกีฉันบันทึกไว้แล้วว่ามีน้อยขออัลเลาะห์เพิ่มให้มากเถอะ วะอินกานะกะซีรอนฟาวินถ้ามีมากแล้วก็ขอให้ฉันได้ง่ายๆเถอะวะบาริกลีฟีฮิวรซุกนีและอัลลอฮ์ให้มาเนี่ยขอให้มันยิ่งงอกเงยมันยิ่งเพิ่มพูนนี่ซอฮาบะห์ก็ขอดุอาก็ขอริสกีกันเห็นไหมเพราะฉะนั้น อ้าวก็รู้เลยว่าเรื่องกำหนดต่างๆอัลลอฮ์บันทึกไว้เรียบร้อยแล้วเป็นอันว่าการงานอัลลอฮ์นั่นทำนั่นมีเป็นไว้เรียบร้อยแล้วเป็นไปตามแผนของอัลลอฮ์แต่ว่า ลวฮ์มะฟูซจะไม่เปลี่ยนแปลงเว้นไว้แต่ดุอาเพราะฉะนั้นชีวิตของเราเรามีสิทธิ์ขอดุอาได้เต็มที่แต่ว่า เราไม่มีสิทธิ์ขอดุอาว่า ขออัลลอฮ์อย่าให้เกิดเกียรติวันศุกร์เลยไปเกิดวันอื่นนั่นเราไม่มีสิทธิ์แต่ว่าในชีวิตเราเรามีสิทธิ์ ขออัลลอฮ์ให้ฉันได้เป็นคนดีขออัลลอฮ์ให้ฉันได้รับการอภัยโทษขอฉันได้เข้าสวรรค์ของพระองค์ชีวิตของเราชีวิตของพี่น้องเราชีวิตของครอบครัวเราและมุสลิม มุมินขอดุอาให้กับพี่น้องมุมินด้วยกันขอให้ได้ทั้งมีชีวิตอยู่และทั้งตายไปแล้ว แต่ถ้ามุมิน งั้นมุมินเนี่ยหนึ่งขอดุอาตัวเองสองขอดุอากับพี่น้องมุมินด้วยกัน โดยเฉพาะพ่อแม่นี่จำเป็นมากขออัลลอฮ์ยกโทษฉันยกโทษบิดามารดาของฉัน ขอได้ ให้ตัวเราแล้วก็ให้มุมินด้วยกันทั้งหมด ทั้งมีชีวิตอยู่และตายไปแล้วแต่ถ้ามุมิน หรือมุสลิมคนเดียวกันนี่แหละมุสลิมกับมุมินจะขอดุอาให้กับกาเฟร ให้กับศาสนิกอื่นแล้ว มีสิทธิ์เพียงให้ศีลให้พรบนหน้าดุนยา ขอให้เจริญรุ่งเรืองได้ลาภยศให้มั่งมั่งมีสิทธิ์ขอไปเถอะ มีสิทธิ์ขอได้เต็มที่แต่ว่าขออัลลอฮ์ยกโทษไม่ได้เพราะอัลลอฮ์ลงกุรอานว่า มากานะลินนบีวัลลซีนะอามานูอัยสตัฆฟิรูลิลมุชริกีนวะลากานูอุลิกุรบะ ทั้งนบีทั้งมุมินทั้งหลายไม่มีสิทธิ์ที่จะขอดุอาให้อัลลอฮ์ยกโทษให้กับคนมุชริกคนกาเฟร แม้แต่จะเป็นทายาทที่ใกล้ชิดก็ไม่ได้